การพิจารณาวันหมดอายุ และการกำหนดวันสิ้นสุดของการใช้ยา เภสัชกรสามารถพิจารณาวันหมดอายุของยาที่กำหนดบนผลิตภัณฑ์ยา และอธิบายความสำคัญของการระวังไม่ใช้ยาที่หมดอายุแล้ว วันหมดอายุของผลิตภัณฑ์ยา expiration date จะพิมพ์อยู่บนบรรจุภัณฑ์ เช่น ขวด กล่อง หลอดบีบ ซอง และมักพิมพ์คู่กับข้อมูลอื่น คือวันที่ผลิต manufacturing date และรุ่นที่ผลิต batch number ยาทั่วไปกำหนดวันหมดอายุระหว่าง สามถึงห้า ปี นับจากวันที่ผลิต ยาที่มีปัญหาความคงตัว การกำหนดวันหมดอายุอาจเป็นอย่างอื่นได้ เช่นกฎหมายกำหนดให้ยาหยอดตาคลอแรมเฟนิคอล มีวันหมดอายุไม่เกิน สิบแปด เดือน จากวันผลิต และต้องเก็บที่ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ พาราเซตามอล แท็บเล็ต ผลิตขึ้นเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รุ่นที่ผลิต หนึ่งสามแปดศูนย์สองหก และวันหมดอายุ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ยา ผลิตขึ้นเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นที่ผลิต เจ็ด เอช หนึ่งศูนย์สี่สาม และวันหมดอายุ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ วันหมดอายุของยาที่ระบุไว้ในรูป เดือน ปี หมายถึงวันสุดท้ายของเดือนที่กำหนด ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ยานี้ผลิตขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รุ่นที่ผลิต ศูนย์หกสามแปดสาม และวันหมดอายุ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ที่เภสัชกรแบ่งบรรจุใส่ในภาชนะที่แตกต่างไปจากเดิมให้ผู้ป่วย วันหมดอายุของยามักสั้นลงกว่าที่กำหนดโดยบริษัทผู้ผลิต เภสัชกรจึงต้องกำหนดวันสิ้นสุดการใช้ Beyond Use Date สำหรับยาที่แบ่งบรรจุแทนการใช้วันหมดอายุ กำหนดวันสิ้นสุดการใช้ไม่เกิน หนึ่ง ปี จากวันที่จ่ายยา หรือใช้ตามวันหมดอายุหากสั้นกว่า หนึ่ง ปี ตัวอย่างยา ไอโซนาซิกทราเบต หมดอายุวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ้าจ่ายยาวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันสิ้นสุดการใช้ คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบสอง การกำหนดวันสิ้นสุดการใช้ของยาที่ปรุงโดยเภสัชกร สำหรับยารูปแบบของแข็งหรือรูปแบบของเหลวที่ไม่ใช้น้ำ non-aqueous เช่นเตรียมยาเหน็บจากผลิตภัณฑ์ยา Diazepam Tablet กำหนดวันสิ้นสุดการใช้ไม่เกิน หก เดือน หรือไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอายุผลิตภัณฑ์ที่เหลือ โดยเลือกใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่า ตำรับยาเตรียมที่ใช้น้ำที่เภสัชกรปรุงขึ้น เช่นเตรียม Isoniazid Oral Suspension จาก Isoniazid Tablet กำหนดวันสิ้นสุดการใช้ไม่เกิน สิบสี่ วันจากวันที่ปรุง